เขตอาถรรพ์ในภูมิภาคคิงคิ คือนิยายสยองขวัญแห่งปี ที่ผู้อ่านนิยามว่า เลียว จน หลอน จากเรื่องเล่าออนไลน์ ยี่สิบหก ล้านวิว ต่อยอดสู่ฉบับหนังสือที่เฮี้ยนแรงจนฮิตติดอันดับ Best Seller ในญี่ปุ่น ยอดขายสูงกว่า แปดแสน เล่ม สร้างปรากฏการณ์ขวัญผวา ถึงตำนานผีลักซ่อนในคิงคิ
ฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือ มีเพื่อนของฉันคนหนึ่งเขาหายตัวไปค่ะ
ปี สองพันยี่สิบหก นี้ ได้เวลาส่งต่อความลี้ลับสู่ฉบับภาพยนตร์ กำกับโดยโคชิคิราอิชิ จากโนโรอิและ House of Sayuri นำแสดงโดย เออิจิ อากาโซะ จาก Zom หนึ่งร้อย Bucket List of the Dead และมิโฮะ คาโนะ จากโทมิเอะ
เปิดดูได้ไหม
จุดเริ่มต้นจากคดีคนหาย สู่การสืบหาเบาะแสปริศนา ที่จะพาคุณไปไขคดีความจริงชวนช็อก ในภูมิภาคต้องห้ามแห่งนี้
เจอแล้ว
จากนิยายสุดฮิต สู่ภาพยนตร์สยองขวัญแห่งปี ภูมิภาคแห่งนี้ มีเรื่องเล่า มีคนตาย มีอาถรรพ์ คิงคิ อาถรรพ์คิงคิ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ในโรงภาพยนตร์